ครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้ที่เรารับปากกับท่านผู้ชมว่าเราอยากจะแบ่งปันความรู้เกี่ยวเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์สู่สังคมที่ยั่งยืนด้วยความสุขนะครับโดยเฉพาะการมุ่งเน้นเรื่องของการสร้างภาคีเครือข่าย ท่านผู้ชมครับ ประมาณเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับผมได้มีโอกาสสัมผัสกับสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานีนะครับโดยท่านมานะผลนะครับท่านเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานีแล้วก็เป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยด้วยนะครับหนังสือที่ผมถืออยู่เล่มนี้เนี่ยนะครับเป็นหนังสือที่เกิดจากผลิตผลความคิดของ สำนักงานสร้างเสริมสุขภาวะในองค์กรหรือสสสนะครับสสสเนี่ยนะครับได้มีการรังสรรค์ผลงานเล่มนี้ขึ้นมาโดยมีคณะกรรมการเกิดขึ้นคณะกรรมการชุดนี้เขาเรียกว่าคณะกรรมการการเสริมสร้างสุขภาวะในองค์การนะครับซึ่งจังหวัดปทุมธานีโดยเฉพาะสภาอุตสาหกรรมได้รับงบประมาณจากทางสสสเนี่ยนะครับปีที่แล้วเนี่ย1 ปีเต็มเลยนะครับแล้วก็ผลิตผลงานความหลากหลายค่อนข้างจะมากนะครับโดยการที่ทำอย่างไรให้องค์การหรือสถานประกอบการที่มีอยู่ในจังหวัดปทุมธานีประมาณ 3,029 บริษัทนะครับ ให้ก็มีความสุขกับการทำงาน โครงการดังกล่าวเนี่ยนะครับย่อๆเขาเรียกว่าเป็น Happy Workplace นะครับคือเป็นความสุข 8 ประการนะครับซึ่งโครงการดังกล่าวตรงนี้เนี่ย ประเทศไทยเราเนี่ยเคยสัมผัสและเคยได้ยินชื่อเสียงตรงนี้มานานพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็ผมก็เห็นว่าผลงานต่างๆหลากหลายเนี่ยโดยเฉพาะของปทุมธานีนะครับมีความชัดเจนโดดเด่นนะครับแล้วก็เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะครับอีกหลายจังหวัดเนี่ยนะครับก็ทำโครงการดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นที่ราชบุรีนะครับเท่าที่ผมเห็นนะฮะชลบุรีนะครับ ปทุมธานีก็เลยเป็นบทบาทของสภาอุตสาหกรรมนะครับที่ต้องการอยากจะให้คนที่เป็นบุคลากรที่สำคัญของสังคมนะฮะโดยเฉพาะผู้ใช้แรงงานเนี่ยนะครับมีการเก่งดีมีสุขนะครับใน 8 ชั่วโมงเต็มๆเนี่ยเขาเหล่านั้นจะต้องมีความสุขกับการทำงานนะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับผมดูแล้วผมอ่านแล้วหลายๆรอบนะครับซึ่งถือว่าเป็นการรวบรวมนะครับองค์การต้นแบบในจังหวัดปทุมธานีอย่างน้อยคือก็เกือบ10 องค์กรของปีที่แล้วนะครับแล้วปีนี้ครับ สภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานีเนี่ยให้ความอนุเคราะห์นะครับให้ทางผมเนี่ยกับทางสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมและก็ภาคีเครือข่ายมากกว่า 30 องค์กรนะครับเข้าไปร่วมตรงนี้คือ1ไปบริหารจัดการร่วมเลยนะครับแล้วก็เราจะต้องหาองค์การต้นแบบขึ้นมานะครับอย่างน้อยนะครับอย่างน้อยปีหนึ่งก็ประมาณ10 องค์กรนะครับ ภารกิจดังกล่าวเนี่ยจะมีภารกิจประมาณ3 ปีนะครับโดยการฝึกปรือว่าในเรื่องของการจัดทำเรื่อง Happy Workplace นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างสุขนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแบ่งปันความรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้เงินให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับแล้วก็อย่างน้อยก็คือเรื่องของ Family Day Family ดีที่ดีเนี่ยนะฮะต้องทำอย่างไรนะครับยังไม่พอนะครับยังมีเรื่องโซเชียล นะครับที่ต้องสร้างเสริมสร้างความสุขให้กับทางสังคมอย่างแท้จริงนะครับเท่ากับว่าณขณะนี้เองเนี่ยนะครับโครงการดังกล่าวเนี่ยเท่าที่ผมเห็นรายละเอียดแล้วเนี่ยคงจะต้องดำเนินการ เริ่มต้นเลยตั้งแต่ เดือนหน้าเป็นต้นไปนะครับแต่ตอนนี้ทางพวกเราเองกำลังดำเนินการในการเตรียมการประชุมหลากหลายเลยเป็นเวลาประมาณเกือบ2 เดือนแล้วนะครับ เราจะมีการเปิดโครงการโดยการเป็นหลักการอย่างแท้จริง แล้วก็จะให้มีการผนึกกำลังร่วมของจังหวัดปทุมธานีนะครับ อย่างน้อยคือผมมีความเชื่อนะครับว่าเกือบทุกองค์กรนั้นเมื่อเป็นสถานประกอบการแล้วเนี่ยอยากจะให้บุคลากรของตัวเองนั้นนะฮะมีความสุขกับการทำงานไปด้วยนะครับ ซึ่งโครงการ Happy Workplace ตรงนี้ก็คือการเสริมสร้างสุขภาวะองค์การเนี่ยนะจะเหมาะสมกับทั้งองค์การขนาดเล็กขนาดกลางและขนาดใหญ่นะครับ สถานประกอบการใดนะครับที่ต้องการอยากจะเอาการมีส่วนร่วมภาคสังคมภาคีเครือข่าย เสริมสร้างทำให้คนมีความสุขการทำงานสูงสุดเนี่ยฮะผมมีความเชื่อนะครับสมัครเข้ามานะครับแล้วในรายละเอียดเนี่ยจะมีทั้งเรื่องการฝึกอบรมการพัฒนาบุคลากรนะครับเป็นการเสริมสร้างมีการจัดกิจกรรมซึ่งเป็นแนวเชิงทางบวกนะฮะอย่างน้อยคือเน้นเรื่องของแรงงานสัมพันธ์ แบ่งปันความรู้สู่สังคม ยังไม่พอนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าการเสริมสร้างภาคีเครือข่ายด้วยการมีส่วนร่วมนะครับ ตรงนี้เป็นภารกิจของสภาอุตสาหกรรม แล้วก็เป็นภารกิจของสำนักงานสสส อย่างน้อยคือเป็นภารกิจที่ผมกับสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์สังคม สถาบันพัฒนาบุคลากรเชิญผลสำริด HR p o r i n g สถาบันพัฒนาบุคลากร White Heritage เนี่ยนะครับกำลังรวบรวมกันนะฮะโดยผ่านช่องทางของสถานีทุนมนุษย์กับรายการเก่งยกกำลังสามแบ่งปันความรู้กลับไปสู่สังคมอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับว่าการบริหารจัดการในปัจจุบันเนี่ยนอกจากเราเก่งเรื่องของงานแล้วไม่พอนะครับ ต้องเก่งเรื่องคน เรื่องกระบวนการการสื่อสาร เก่งเรื่องการดำเนินชีวิตสำคัญยิ่งเมื่อเก่งแล้ว เราแบ่งปันกลับสู่สังคมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนั้นแหละฮะจะทำให้สังคมเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังไม่พอครับ การที่เราจะมีสังคมที่น่าอยู่เนี่ยนะครับ ประชาชนคนไทยทั้งหมด โดยเฉพาะผู้ใช้แรงงานเนี่ยก็ต้องมีความอิ่มเอิบอิ่มใจ มีกำลังแรงกายนะครับ มีความสุขสบายนะครับ มีการเงินที่คล่องตัว มีความสุขกับครอบครัวนะครับ สังคมจะดีครับ ตรงนี้แหละฮะที่ทำให้ผมเองเนี่ย ปรารถนาตัวเองนะฮะว่าอยากแบ่งปันความรู้สู่สังคมโดยบางสิ่งบางอย่างนั้น เราอยากจะแบ่งปันโดยที่ตัวเรื่องเงินเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องรองนะครับ แต่เรื่องของสังคมเรื่องการมีส่วนร่วมนั้นเรื่องใหญ่นะครับ ตรงนี้แหละครับที่จะทำให้ประเทศชาติเราเนี่ยเกิดความยั่งยืนมากยิ่งขึ้น โดยผ่านภาคีเครือข่าย แล้วก็การมีส่วนร่วมครับท่านผู้ชมครับยังไงก็แล้วแต่นะครับเรามีความคิดว่ากิจกรรมดีเช่นนี้เนี่ยนะครับอยากจะแบ่งปัน แล้วก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยโดยเฉพาะผู้ประกอบการเนี่ยเข้ามานะครับเข้ามาสมัครกับทางสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานี หรือสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมนะครับติดต่อผ่านรายการสถานีทุนมนุษย์ได้นะครับ เบอร์โทรนะครับ 087 138 2995 นะครับ 087 138 2995 ครับและอีกเบอร์นะครับ 085 ครับ 647 9490 085 647 9490 ครับ วันนี้นะฮะรายการดีๆเช่นนี้เนี่ยนะครับเราพบกับพวกเราได้โดยตลอดนะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ อย่างน้อยเป็นกิจกรรมเป็นช่องรายการที่ผ่องถ่ายความรู้ความคิด เรื่องการพัฒนาทุนมนุษย์สู่สังคมที่ยั่งยืนครับ ครั้งต่อไปนะครับเราจะมาแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำอย่างไร เราจะสามารถนั่งกลางใจผู้ว่าจ้างได้อย่างผลสัมฤทธิ์ผลครับช่วงนี้ลูกหลานผมกำลังสนุกเลยฮะแล้วก็อาจจะมีเสียงแทรกมาเล็กน้อยแต่ผมเชื่อว่าบรรยากาศเช่นนี้แหละครับเป็นบรรยากาศสดๆที่แบ่งปันสู่สังคมครับช่วงนี้กลับขอบพระคุณฮะแล้วก็สวัสดีกันก่อนนะครับสวัสดีครับ